ไป อือหืออือหือ อือหือ
โอ้ยโอ้ยพี่ใจเย็นครับ
ให้กูต่อยบ้างให้กูต่อยบ้าง
พี่ผมตกดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเดินกัน
มุมมองมันใกล้ไป
ถนนเหรอถนนเหรอขอขอขอคนเดียวขอ ขอคนเดียว
พันห้า ไป ใครมากับเราอีกคนวะไอ้บุญมีเหรอ
ไม่รู้พี่ เออคุณมี
เออไปเลยไอ้แปนวิ่งไปแล้ว พาไปพารถก่อน ไอ้สิ่งมันอยู่ไหนวะไอ้สิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนี้
อยู่ไหน
พี่อ้วนเนี่ยอยู่เนี่ยแถวสยามเนี่ย
สยามเหรอ
พี่อยู่ไหน
หน้าโรงพยาบาลกำลังไปพารถ
โอเคโอเค
ไปพารถก่อนดิเมื่อวาน
มาดิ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 
เราเล่นได้นี่เราไม่ติดคูดาว
นายอย่าไม่ติดคูดาวไม่ติดคูดาวเล่นได้
เอาเลยเหรอ
เอาก็เอาดิก็เอาดิพี่บ๊อบลงมาดิ
เอาดิเอาดิเอางัดดิงัดดิ
มา
งัดดิงัดดิ
เอาดิ
เฮียไม่ให้กูหายใจเลยเหรอ
เอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ยโดนสนับกูโดนสนับ
ใจเย็นคนเดียวเข้าคนเดียวดิเฮ้ยคนเดียวใจเย็น
นี่ไงเรา ไงเราไงนี่หนึ่งตัว นี่ไงอ่ะ ไอ้ ไอ้ไอ้ มีกันไปข้างหนึ่งโอ้ยเอาตายเลย
เอ็ลูกเอ้
น้องตื่นมาน้อง ไม่ตื่นนะเฮีย โอ้เข้ามาน้อยไม่ไม่ชุบแล้วนะน้อง
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเก็บให้หมด
พี่โนเนียแม่หาตีน
เอาดิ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 โอ้โหคนเดียวเองไอ้อ้วนทำไม่ได้หรอมึงทำไมมึงอ่อนแอหรอมึงเห็นผู้หญิงมึงอ่อนแอหรอ
อ่อนแออะไรเพื่อนเพื่อนเราเต็มเลย
ไหนวะไหนวะไหนไหนเอาหรือเปล่า
ลงมาลงมา
ลงมาลงมาก็ลงมา เก็บวุฒิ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 ตำรวจมาออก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 
ต้องยังไม่ได้พารถเลย เฮีย
ลงมาลีลงมา
ตายแล้ว ไอ้เครียดแล้วศพที่กูทิ้งอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ใครเอาศพไอ้บูวาดไปวะ แล้วผมกลับมา
หัวผมแม่งไม่ทนทานกับกับไม้เลยพี่บ๊อบบี้
กูนี่อวยยศจะ
ใช่เหรอ
หน้าสยามพี่
เขาอยู่หน้าสยามวะที่รัก
หน้าสยามหน้าสยาม
หน้าสยามวะ
ไปเร็ว
แต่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 ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเกี่ยว
ปั่นจัด อ๋อไม่เอาคุณคุณดาวแล้วใช่ไหมใส่แล้วนะ ได้เพลงได้เพลงปลุกใจมาแล้ว
ลืมเก็บรถพี่อย่าลืมเก็บรถ เก็บรถเก็บรถ
เขาไล่เพื่อนเราอะ
ไปไปดักหน้าก็ได้พี่เก็บรถฝั่งนู่น
ใครชนทางนี้ทางนี้ทางนี้เขาไล่เพื่อนเราอยู่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนไหนเอ้ยเขาไล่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  เอาดิเฮียเอาดิแล้วกูเอาดิ เอาดิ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 
เออมึงจะตีกูทำไม
สวยเนาะ
ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าใจเย็น
สวยพี่
ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า
สวยน้อง
ขวาน
หมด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 
มาแล้วมาแล้วขอขวานโชว์ทีวะ
ตัวพี่โจ
คนเดียวคนเดียวใจเย็นคนเดียวคนเดียว
นี่ไงของขวานโชว์ นี่ไง นี่ไงฟันในอ้วนหนึ่งที
หมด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 
ไอ้นี่ พอแล้ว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 
กูจะนอนโรงพยาบาล
พันห้า
มึงวิ่งมาทำไมเนี่ย
ฮะ
มึงวิ่งมาทำไมเนี่ย
มึงจะไปไหนอะ
กูขับแลนกูยืนแลนสักพักแล้วเนี่ยแล้วกูจะไปไปซื้อข้าว
จอดดิเพื่อน
เนี่ยกูจอดแล้วกูจอดอยู่เนี่ยกูไม่ได้ขับเล
รถตกน้ำพี่มาแล้วมาแล้วเนี่ยอยู่มือกับผมเนี่ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยรถตกน้
ต่อไปร้อยโล
มันนั่งได้หกคนปะ
เนี่ยเขารอหน้าสยามแล้ว
ไปดิพี่ก้าวเบิร์กดิเบิร์กดิเบิร์ก
ำมัดเปล่าเหรอ
ไม่ปั๊มนะไม่ปั๊มยานะ
มัดเปล่าไม่ปั๊มโอเค
อ้วนอยู่ไหนอะ
ไอ้กูอยู่ที่
ป๊อปอะป๊อปอะ
ขึ้นมาคามาโชคามาโช
มัดเปล่าใช่ไหม
ทิ้งไว้แล้ว
น้องน้องไปด้วยน้องไปด้วยน้อง
ขึ้นมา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 
ไอ้เหี้ยกูกูกูต้องพารถใหม่อ่ะ
พอไหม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 ไม่พอมาคันนี้
ไอ้บู
คามาโช
ไอ้บูเรียกไอ้บูมาบู
พี่เจแปนอย่าไปนั่งข้างหน้าดิเดี๋ยว
ไอ้บูบูบูไอ้บูเหม่อพี่
ฟอยสไตล์เขาหน่อยไอ้บูเหม่อพี่
ตายแล้วน้องกู
แม่งวันนี้ผัวผมไม่ไม่ไม่ทนทานต่อไม้เลยว่ะโดนแต่ไม้อย่างเดียวเลย
มึงใช้ท่าหัวอ่อนเหรอ
ไม่รู้เป็นอะไรแม่งหัวแตกหัวแตกเดียวเลยวันนี้
ใช้ท่าหัวอ่อนหัวไม่คงไม่แข็งแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอันนี้ก่อนต้องไปหาหัวแข็งก่อน
อาถรรพ์ใหม่ไม่เวลาอาถรรพ์ใหม่ตีสี่
ต้องเอาหัวกระแทกไอ้นี้ข้างในแบบ
ครับ
ฝาผนังอะไรอย่างเงี้ยผนังบ้านข้างในถึงจะหัวแข็ง
อุ้ยอุ้ยเยอะจังเลยอ่ะ
ลุงหนูขอโทษบางอยากได้หนูขอโทษแมวเอาอีกไหม
ขนมปังเหรองั้นไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วไม่ให้ปั๊มไม่ให้ปั๊ม
บางจะเอากระเป๋าแมวเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมันเปล่าไม่ปั๊มนะ
เอออย่ากัดเว้ยอย่ากัดเว้ยอย่ากัดเว้ย
มันเปล่าหนูสู้ไม่ได้
เอาไงเอาไงดีเอาไงดี
แบ่งฝั่งแบ่งฝั่งก่อนพี่
ไปฝั่งนู้นเลยพี่
เหนือเหนือไม่ปั๊มยานะใช่ไหม
ฝั่งนู้นเลย ไม่ปั๊มยาใช่ไหมโอเค
ปั๊มไม่ปั๊มไม่ปั๊มใส่สุด
เฮ้ยเอา เอ อี ดี ออกด้วยนะเผื่อเดี๋ยวเผื่อกดชุบไปไอ้เหี้ย
เอาเอาของออกให้หมดเอา
ของออกให้หมดเลย
เก็บรถดิเก็บรถดิ
เอาของออกให้หมดเอารถไปเก็บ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 
ไปอยู่ตรงตึก เอฟ บี ไอ ได้ไหมครับไปอยู่ตรงตึก เอฟ บี ไอ ได้ไหมตรงนี้มันแลนทั้งสองข้างเลย
ได้ครับได้ครับ
ครับรบกวนรบกวนครับ
ครับครับ
ฝั่งขวาไม่ใช่แลนนะ
ฝั่งนู้นมันเบิกไงทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เดินไปแยกนู้นก็ได้ไปแยกนู้นก็ได้เดินเดินไปแยกนู้นเดินไปแยกนู้นเอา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 กันดีกันดีกันดี
โอ้ยกูโดนสอง
โอ้ยโดนต่อยพี่ผมโดนต่อยโอ้ยโทษนะไปอือหืออือหืออือหือ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเดินกัน
มุมมองมันใกล้ไป
ถนนเหรอถนนเหรอขอขอขอคนเดียวขอขอคนเดียวขอขอขอพี่ว่าขอพี่ว่าขอขอเดียวขอ ขอขอถนนขอถนนถนนสวยสวย
มึงนิ่งผม
อยู่นะเอาอยู่นะอยู่นะผมขอ
ทำไมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าล้มผมเยอะอย่าล้มผมเยอะ
ลงอีกดึง
โอ้ย
นี่นี่เอาเอาคนนี้คนสุดท้าย
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
มีคนนึงมีคนนึงฝั่งนู้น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 เอาลงแล้ว
มาแล้วมาแล้วคนสุดท้ายคนสุดท้าย
เดียวคนเดียว
หนูเอาดิ
ไอ้พอพอยายายา
ก็มาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปรีโรงพยาบาล
Battle Royale อันนี้มัน Battle Royale เฮ้ย
ไปไปไป
ออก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 อะไรวะกูนอนโรงพยาบาลอีกแล้ว
แล้วกูจะวิ่งทำไมวะไอ้เฮรถก็มี
พอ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 ตำรวจมา
ขอคามาโชตัวร้ายอ่ะเบิกให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
หัวตายนะกูตัวตายนะ
แก้วลูกเนี่ย
นอนเอ้ยไปด้ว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 ย
มามา
โลแก้ว
ร้อยโล